มันเป็นผลผลิตที่ทำให้เรามีผลผลิตที่ดีขึ้น ลดต้นทุนการผลิตที่ น้อยลงนะครับ ทำมาจนปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปี เป็นความภาคภูมิใจที่ว่าชีวิตของผมได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากแต่ก่อนนี้เคยเป็นหนี้เป็นสิน แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็รอดจากการเป็นเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วนะครับ พึ่งตัวเองได้ ยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ โดยอาศัยความรู้จากกรมพัฒนาที่ดิน
เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ทางสถานีพัฒนาที่ดินและกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยไม่ทอดทิ้งเกษตรกรที่ได้เป็นหมอดินอาสาเนี่ยก็ได้ส่งเสริมโดยต่อเนื่องและก็ทำให้ ความสุขของพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาเป็นสมาชิกของหมอดินอาสาในชุมชนเนี่ยทำให้สุขภาพเขาดีแล้วก็อะไร การกินอยู่ที่ดีแล้วก็ มีความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งครับ
เราเป็นหมอดิน เสื้อที่เราใส่เป็นเสื้อสีกากีนะคะ เป็นเสื้อของดินนะคะ ที่มาจากดิน หมอดินนะคะ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ ของพวกเราชาวดินที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงนะคะ ส่งต่อนะคะ จากความต้องการนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างดิน เพราะว่าดินเป็นปัจจัยหลักนะคะ ของการทำเกษตร ดินดีนะคะ ชีวิตก็ดีนะคะ เราก็ดีในทุกๆด้าน รวมทั้งเงินในกระเป๋าที่มีมากขึ้นด้วยค่ะ
เป็นภาคการเกษตรนะคะก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะผสมสมุนไพร จะผสมขมิ้นอัญชันฟักทองมะเขือเทศนะคะซึ่งเป็นข้าวสุขภาพนะคะอาจจะเป็นตลาด สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปเป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะรวมทั้งเป็น Smart Farmer ของหน่วยงานต่างๆด้วยค่ะมาขอความรู้แล้วก็ถ่ายทอดไปส่วนหนึ่งแล้วก็ออกไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านต่างๆนะคะเกี่ยวกับการหมักปุ๋ยนะคะด้านต่างๆเกี่ยวกับการลดต้นทุนต่างๆภาคการเกษตรเนี้ยค่ะ
ความภาคภูมิใจนะครับกับได้เป็นหมอดินอาสาส่วนหนึ่งก็ ขึ้นอยู่กับในครอบครัวของเราเองนะครับ ที่ได้ทำปุ๋ยหมักแล้ว ปุ๋ยอินทรีย์แล้วนะครับ ครอบครัวเราก็มีสุขภาพดี และส่วนหนึ่งเราก็ไปแนะนำกับชาวบ้าน ที่เขาทำตามเรา เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราไปแนะนำเขาแล้วเขาทำตาม นะครับ ส่วนนี้ที่เราภาคภูมิใจกับการทำหมอดินอาสานะครับ
พอดีได้ดูสารคดีพ่อหลวงก็ได้เอาโครงการของพ่อหลวงมาประยุกต์ใช้ รู้สึกประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ จากพื้นที่ของเราไม่มี เวลาฝนชุกก็น้ำท่วม เวลาแล้งน้ำก็ไม่มีทำการเกษตร ตอนณตอนนี้ ลูกเมียบอกว่าไม่ขายแล้วจากไร่ละบอกสามหมื่นเขาต่อสองหมื่นณตอนนี้สองแสนโรงงานอ้อยมาให้แล้วไม่ยอมขายแล้วครับ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
พอดีได้ดูสารคดีพ่อหลวงก็ได้เอาโครงการของพ่อหลวงมาประยุกต์ใช้ รู้สึกประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ จากพื้นที่ของเราไม่มี เวลาฝนชุกก็น้ำท่วม เวลาแล้งน้ำก็ไม่มีทำการเกษตร ตอนณตอนนี้ ลูกเมียบอกว่าไม่ขายแล้วจากไร่ละบอกสามหมื่นเขาต่อสองหมื่นณตอนนี้สองแสนโรงงานอ้อยมาให้แล้วไม่ยอมขายแล้วครับ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
<laughs>
มีแนวคิดที่อยากจะลดต้นทุนในการผลิต และเลิกใช้สารเคมีในการทำการเกษตรของตน เมื่อป้าทองเม็ดได้มาเข้าร่วมเป็นหมอดินอาสากับกรมพัฒนาที่ดิน และเข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆนั้น จึงได้รู้ว่าหัวใจสำคัญในการทำการเกษตรนั้นคือดิน ดังนั้นป้าทองเม็ดจึงได้มีการนำดินไปตรวจวิเคราะห์ และผลของการตรวจวิเคราะห์ดินนั้นทำให้ป้าทองเม็ดได้รู้จักสภาพของดินตนเองมากขึ้น